นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินอย่างที่เมื่อวานนี้บอกเลย ยกหูโทรหาท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยและน้องไบรท์ ว่า คือพูดแรงนะตามข่าว
รับไม่ได้ที่นายจ้างที่อิสราเอลพยายามจะเพิ่มเงินเพื่อที่จะจูงใจล่อให้แรงงานไทยอยู่ต่อไม่กลับประเทศอะค่ะ
คุณเศรษฐาเป็นคนบอกเองว่าเมื่อวานนี้เลยหลังจากที่ได้แถลงแล้วกลับไป ก็ได้โทรศัพท์หาท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลนะ
ประจำประเทศไทยค่ะจากปัญหาอย่างที่บอกเพิ่มแรงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ต่อทำงานต่อซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าผมพูดแรงว่าเรื่องนี้ไม่ได้นะจะเอาเงินมาล่อแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องซึ่งทางทูตอิสราเอลเองก็ระบุว่าไม่ทราบเรื่องนี้จะมีการตรวจสอบแล้วก็จะรายงานให้ทราบโดยเร็วเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ทั้งนี้ท่านทูตยอมรับว่ามีการเพิ่มเงินเพื่อเป็นแรงจูงใจอันนี้มีจริง
อ้าว
ส่วนประเด็นเรื่องการจ่ายเงินไปเป็นที่วันที่ 10 พฤศจิกาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าทูตอิสราเอลไม่ทราบเรื่องคือจริงๆต้องจ่ายสิ้นเดือน 31 ตุลาและท่านนายกก็ตั้งคำถามว่าเหตุใดถึงเลื่อนไปจ่าย 10 พฤศจิกามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหรือไม่ลองคิดดูมันก็มีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นท่านนายกบอกแบบนี้นะคะก็เลยไปบอกท่านทูตว่าเนี่ยมันมีการเลื่อนจ่ายเงินเป็นวันที่ 10 พฤศจิกา ท่านนายกบอกว่าทูตอิสราเอลบอกไม่ทราบเรื่องแต่ผมได้ยืนยันด้วยเสียงหนักแน่นไปว่ามีจริงและเขาต้องดูเรื่องนี้ให้เรา ส่วนที่มีรายงานข่าวว่าเดี๋ยวกลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันออกมา50 คนจะมีคนไทยรวมอยู่ในนี้ด้วยหรือไม่
อันนี้ข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
ท่านนายกบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนะคะขอติดตามเรื่องนี้ก่อน
ยังไม่รู้เลยครับคงมีเรื่องคุยกันเยอะแยะครับ
อิสราเอลมีความคืบหน้าบ้างไหมคะท่านนายกค่ะวันนี้ค่ะ
ก็ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนเดิมนะครับเรื่องนี้เมื่อวานนี้มีตอนจบมีการคุยกับท่านทูตอิสราเอลไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็พูดแรงนะครับเป็นเชิงบอกเฮ้ยอันนี้เรื่องนี้ไม่ได้นะเรื่องเอาเงินมาล่ออะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะ เขาบอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องเลยแล้วเขาก็จะไปสืบทราบแล้วก็จะรายงานให้ทราบโดยเร็ว เขาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับสองเรื่องคือเรื่องให้เงินทัพเนี่ยเขายอมรับว่ามีจริงนะครับแต่ว่าเรื่องที่บอกว่าจ่ายเงินวันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกเขาไม่ทราบเรื่องแต่ว่าผมก็ยืนยันไปผู้เสียหนักแน่น นะครับวันนี้ต้องดูให้เรานะครับ
ค่ะแล้วเรื่องปล่อยตัวประกันนะคะ
ฮามาสจะปล่อยคนไทยครับมีตัวประกันไทย
ยังไม่ทราบเรื่องครับเดี๋ยวขอรับขอ ฟังก่อน